บัดนี้กันจังบุญข้าวสากนี่คือเขาเฮ็ดกับที หนึ่งทำไมต้องทำในวัด ทำในวัดเพราะว่าคนทุกคนศาสนาพุทธเป็นบ่ อาศัยหลักหลักปัจจัยใหญ่คือ ศูนย์รวมของทำบุญก็คือวัด ที่คำสอนของพระพุทธเจ้า อาศัยวัดเป็นหลักของใจอาศัยวัดวัดเนี่ยเป็นหลักในการทำบุญประกอบคุณงามความดีทั่วไปที่นะ ก็เลยอาศัยวัดวัดเป็นจุดเริ่มต้นก่อน บัดนี้ถ้าเมื่อออกจากวัดแล้วถามว่าทำได้ไหมได้ ในวันนั้นจากหกทุ่มถึงเที่ยง หกทุ่มถึงเที่ยงเนี่ย ก็ท่านสังเกตว่าบุญเขาบุญบุญข้าวสากที่อาจารย์มาบุญข้าวสากกับบุญข้าวประดับดินนั้นต่างกัน ต่างกันคือบุญข้าวประดับดินจากหกโมงหกทุ่มถึงหกโมงเช้า ก็จังไปย้ายเขาย้ายน้ำนี่ก็ก่อนแจ้งเห็นบ่ บุญข้าวประดับดินแต่บุญข้าวสากเขานี่ต้องจากหกโมงหกทุ่มถึงเที่ยงของวันต่อมาที่นะเขาจังไปย้ายนอกวัดก็ได้ในวัดก็ได้ที่นะ มันเป็นท่านแต่ที่ที่ที่มันต่างกันคือเราไม่ต้องไปตามหาญาติพี่น้องของเราถ้าถ้าพระท่านได้เกิดไปถึงสวรรค์ถ้าพระท่านมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นวิญญาณที่ยังไม่ได้รับบุญคือร่อนเร่อยู่ถ้าลงไปนรกแล้วก็ไม่สามารถมารับบุญได้บุญนั้นอยู่ที่ไหนบุญนั้นอยู่ที่เจตนาของเราเราอุทิศให้บิดามารดาปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายพร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวรของเราทั้งหลายบุญนั้นจะเป็นยังไงลอยอยู่หันและอานิสงส์ของบุญแม้ว่าเขาจะไม่รับเขาแม้ว่าเขาจะไม่ได้รับตามเจตนาเราตามภพชาติที่เขาบังคับไว้ แต่อานิสงส์จะเกิดกับบุคคลที่ทำคือหนึ่งเกิดเป็นบุญภายในภพชาติจะเกิดขึ้นเนี่ยคือสบายใจสุขใจที่นะ มันสวงบอกง่ายๆซะคือไข่ไข่มันเศร้าแล้วที่นะคือความหมายมันและประการที่สองบัดที่นี่ เมื่อบุญนั้นเราได้ทำตามเจตนาของเราแล้วบัด มันที่พอกพูนสะสมเรียกว่าบารมี บารมีของผู้ที่กระทำทำให้เกิดความสุขกายสบายใจไปทั้งใดกับผู้อื่นว่าอยากเนี่ยกินไม่ไหวใช้ไม่หมดอดไม่เปลี่ยนสำหรับผู้ที่ทำบุญอยู่ตลอดการทำบุญคือการแจกจ่ายการทำบุญคือการให้การทำบุญคือการแบ่งปันอย่างที่นะแบ่งปันเพื่ออย่างเพื่อให้ตัวเองเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อมีความเมตตา เวลาเฮา สิล้มหายตายจากคือว่าเวลามีลูกมีหลานมา เฮาก็มีความจำเป็นมีเงินสมมติว่ามีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาทหลานให้แอวกินขนมเฮาสามารถที่ให้หลานได้บ่ ให้ลูกได้บ่ บางครั้งบางคนไม่เคยให้ไม่เคยแบ่งปัน บ่เคยเอื้อเฟื้อไม่สามารถที่จะหยิบแบ่งปันส่วนนั้นออกจากตัวจากใจของเขาได้ก็ยังคาอยู่หันละเขาเรียกว่าเข้ายังไม่ถึงบุญ ให้ทานให้ไปแต่เพราะมันแล้วแต่ว่าทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทานที่ทานที่เป็นของแท้คือการละการให้การสละการเอื้อเฟื้อ เขาให้ได้เขาแบ่งปันได้นั่นคือการให้ทานที่แท้จริง อันที่พระพุทธเจ้าว่าให้ทานให้ทานคือการแบ่งปันกันให้แบบเหมือนน้ำตาบ่แม่นให้บ่เหมือนน้ำตาเด้ ให้เราขึ้นน้ำคือบ่เหมือนน้ำตาเด้ เข้าใจบ่ถ้าเมียให้ลูกก็ยังบ่เหมือนน้ำตาพวกเราคน โอ้ยมันคือบ่ดีกูอยากได้ของกูขึ้นเอาที่ละกันเปลี่ยนกรรมเราเด้มันธรรมดาเด้นั่นเขาเรียกว่าให้บ่เหมือนน้ำตา บ่แม่นน้ำตาเนี่ยปอกปอกให้บ่เหมือนน้ำตาให้แล้วยังคืนน้ำอยู่น่ะยังเสียดายอยู่นั่นเขาเรียกว่านั่นไม่ใช่การทำบุญ นั่นไม่เกิดเกิดผลประโยชน์เลยจากที่เราไปวัดมาเป็นร้อยปีเป็นร้อยวัดพันวัดเพราะสภาวะจิตของเรามันวางไม่ได้มันให้คำว่ามีสักแต่ว่ามีคือ มีร้อยล้านก็ตาม เฮาเฮาหัวเฮามีอยู่แต่ก็ซื่อๆบ่มีก็ซื่อๆจังซี่นะ <laughs> คือคือคืออยู่ในระดับเก่าเพราะสักวันหนึ่งเหมือนกับเราถ้าบุคคลใดกำหนดว่าหนึ่งพระพุทธเจ้าสอนมาสอนทุกคนมา สอนว่าจังไหน ถ้าเราเนี่ย บุคคลใดคิดถึงความตายอยู่ตลอดหรือสมมุติว่าเราตายอยู่ตลอด บุคคลนั้นใกล้สู่ทางพระนิพพาน เพิ่นสอนซ้ำนั่นเลยก่อนมันจะปรินิพพานพระพุทธเจ้าเอ่ยในพระเป็นพระวาจาสุดท้ายประโยคสุดท้ายก่อนเข้านิพพานก่อนเข้าพระนิพพานว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เพิ่นว่าซ้ำนั่นนี่เพิ่นมาสอนหลายสอนน้อยๆ แต่ว่าความหมายมันคุ้มโลกครอบโลกธาตุ อาจารย์ว่าถ้ายามเฮาทุกข์ถ้ายามเฮาสุขเขาคิดเบิ่งว่าหลับตาลงก็อาจารย์อยู่เสมอหลับตาลงคือการภาวนาที่ดีที่สุดบ่จำเป็นต้องพุทโธอยู่ในวัดในว่าดอก แค่ว่าหลับตาลงสมมติเฮาตายดวงวิญญาณเราอยู่ตรงนี้
แซ่บ
อันใดที่เฮาแพงอันใดที่เฮาหวง
ไม่ต้องจับน้องลูก
เฮาไปได้บ่ พระพุทธเจ้าคุณบอกวิธีการเอาไปอยู่แต่เราไปได้ไหม เฮาเสียดายบ่เฮาห่วงบ่ตายตาหลับบ่คันยังห่วงคันยังเสียดายอันนี้ก็ของกูอันนั้นก็ของกูแม่ เฮ็ดจังได๋ ว้าย มันก็ไปบ่ได้นะ นั่นเด้ วิธีการให้ทานที่แท้จริงดูที่จิตใจตัวเองเวลาเฮาเฮ็ดหลายๆเฮาให้หลายๆเรามีความสุขใจแต่ว่าเมื่อมันหมดไปเสียดายไหม ทำใจได้บ่ คือมันมีขึ้นมีลง มีดีมีชั่วมีมาก็ต้องมีจากนี่นะ มีรวยก็ต้องมีจนแต่การรักษาคันเฮามีถ้ามีการเอื้อเฟื้อให้ผู้อื่นช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นทำบุญทำกุศลให้กับพระสงฆ์พระเจ้าอยู่ตลอด บุคคลนั้นจะไม่จน แม้สิทุกข์ก็บ่ถึงถึงขนาดว่าเขาขาดแรงแกงขาดหม้อไม่ใช่ เพราะว่าอานิสงส์ตัวนั้นมันสิคอยดูแลเฮาแม้แต่เขาเม็ดเดียวนี่เฮาเต็มใจให้เฮาบริสุทธิ์ใจเฮาอยากให้ ให้แล้วสบายใจบ่ได้คิดหยังหลายเฮาบอกก็ดีใจว่าเฮาได้ซอยคน บางว่าบางช่วงขวดอาจสิว่าอาจารย์บ่เคยเห็นคนพิการดังจักเทื่อ ดังขาดดังเมียบก็บ่เป็นหยังแต่ คำว่าล้มหูดังคือสิบ่ผิดแหมเข้าใจบ่เฮ็ด
ครับ
อันอื่นพิการได้หมดแหมอาจารย์ว่าเอาพิการหูพิการตาแม่นบ่พิการแขนขาพิการสมองเอาจังซี่ มันมีหมดแต่ว่า ดังลมหายใจเฮาคือบ่พิการอาจารย์ว่า มันเปลี่ยนเพราะอย่างมันมีที่มานี่ต้องต้องเข้าใจเด้มีที่มาเขาสังเกตมันจะเกี่ยวกันว่าอาจารย์ที่นั่งพิจารณาเจ้าของเด้ อาจารย์ถึงได้รู้เข้าใจ เข้าใจในชีวิตในความเปลี่ยนไปของบุพกรรมกรรมไม่ต้องไปเบิ่งผู้เบิ่งเจ้าของเบิ่งดูที่ตัวเรา เบิ่งที่ตัวเขาน่ะ ของฉะนั้นแล้วอาจารย์มาชีวิตนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหนึ่ง ถ้าบุพกรรมเฮา มันบางมันเบาคืออาจารย์มาคอยเฮ็ดไปจะมาทั้งช่องบอกบอกเอฟซีบ่ให้สมาทานศีลตอนเย็นเขาสมาทานหมื่นคนทางช่องได้หมื่นเนี่ย ได้บุญได้ได้ได้บุญหมื่นละเนี่ยหมื่นอานิสงส์อ่ะเนี่ย แล้ว เอฟ ซี ที่ทำเขาก็เป็นอานิสงส์ของเขาอีก เราที่ เอฟ ซี บัดนี้ทางช่องนี้ได้บุญเพิ่มอาจารย์เนี่ยได้อีกห้าเท่าโต เพราะว่าอย่างสะสมเนี่ยบ่ต้องไปบางทีอาจจะไม่ได้ไปทำบุญใส่บาตรด้วยวัตถุข้าวของเงินทองอาหารบานข้าวพวกนี้ไม่ได้ส่วนนี้ไปทำบุญแต่บุญที่เหนือกว่าบุญมี เพิ่นว่าบุญเหนือบุญยังมี เหนือฟ้ายังมีฟ้าบุญเหนือบุญที่ไม่ได้ทำจากวัตถุก็คือจิตใจของเรา พระพุทธเจ้าคุณบอกท่านแค่เราสมาทานศีลแค่เรานึกนี่เป็นบุญเหนือบุญเหรอเนี่ย ภพชาติมันอยู่หัน อันนี้บ่ได้สร้างภพชาติให้ได้นี่ เป็นแค่ว่าคือเสียผ้านี่ไหมไม่ใช่ตัวเราสมมติว่าเทียบเคียงกัน วัตถุอาหารเหล่านี้เป็นแค่เสมือนเสื้อผ้า เขาตายไปกับเป็นอาหารทิพย์อย่างที่นะ อันอันถวายของบุญเราเนี่ยเป็นอาหารทิพย์บ่ได้ แต่ไม่ใช่บนสวรรค์แต่เป็นดวงของไอ้ภพทางที่วิญญาณเราจะไปเมื่อเราตายไปแล้วปุ๊บ เขาถวายที่เป็นว่าผู้ทรงศีลรับพระเทพคนรับปุ๊บ เวลาเขาสิย่างไปวิญญาณยังไม่ถึงที่ตัดสินรอคดีในการตัดสินว่าเธอจะไปรับกรรมใช้กรรมส่วนบุญหรือส่วนบาปจังซี่นะ ยังไม่วันนี้วิญญาณเขาย่างไปสิ เวลาเขาพักเศร้าเมื่อยมันก็จะมีกับเขากำลังตั้งนี่สิใส่เขาบูดกับเสียนเขาบูดเป็นประมาณนั้นเด้ พวกนี้นี่คือยังไม่ถึงที่ตายตายก่อนกำหนดก็สิไปรับรับรับอาหารพวกนี้แต่ถ้าสิใส่บูดใส่เน่าก็ซะเมื่อผู้ทรงศีลรับปุ๊บอาหารนั้นถ้าเขาเปลี่ยนเป็นเทวดาจะเปลี่ยนกันเป็นจะเป็นอาหารที่เป็นทิพย์ทันทีที่นะมันติดต่างกัน แต่พวกที่ไม่รับอาหารเลยคือพวกสัตว์นรกทั้งหลายอยู่ในเมืองนรกไม่ได้รับเลย คือมันปิดประตูมันมันเกินมันต่ำเกินน่ะนะ มันต่ำแบบเช่นนี้ที่ว่า อาหารอานิสงส์ของบุญไม่สามารถให้ผ่านเข้าไปได้คือแดนบาปเนี่ยแดนบาป บ่มีช่องให้บุญได้เข้าที่นะ ก็เรียกว่าจุนย่อมนอกว่าจะขึ้นมาจากนรกภูมิ จึงจะมารับส่วนนี้ได้ คือมือวันที่ยี่สิบเอ็ด คือบุญก่อสร้างเขานี่ ให้โอกาสแค่หนึ่งวันปีหนึ่งมีมีมีสองครั้ง คือบุญเข้าประดับดินหนึ่งแล้วก็บุญก่อสร้างหนึ่งอาจารย์ที่ว่าบ่คือจังพระครูบาอาจารย์ทั่วไปประเทศไล่ลำความเปลี่ยนมาบ่เอา ข้านแถหนังเสียกระดูก <laughs> เสียเวลา ไปกับฟังมาสุปีอาจารย์ว่าโอกาสเรามีแล้ว แม้นว่าสิบ่ได้ขอขมาลาโทษพ่อแม่ แต่ในวันนั้นสำคัญยิ่งนักคือวันบุญข้าวสาก สำคัญอย่างไรหนึ่ง ลูกทุกคนต้องนึกถึงคุณบิดามารดาตรงนั้นปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายคนตัวป่าฉี่ตีป่าเหี่ยวแม้นบ่เห็นหน้าเพิ่นอีกแต่ นึกถึงบุญคุณเหมือนว่าเพิ่นได้เลี้ยงเฮามาเพิ่นได้ซอยเฮามาดูแลเฮามาเป็นผู้มีคุณกับเฮาแล้วทีนี้นี่เฮามีโอกาสนึกถึงบุญคุณเฮาก็ต้องอาศัยว่าส่วนนี้วันนั้นเป็นรั้วอย่าไปเฮ็ดหลาย เมื่อพี่เมื่อน้องเฮ็ดจุ่มเดียวด้วยเข้าใจบ่วิธีการทำเฮ็ดหัวกันเมื่อพี่เมื่อน้องนี่เขาเรียกว่าแก่เข่าดีๆเนี่ยล่ะ นั่นล่ะคือแก่เข่าอย่างดีนั่นล่ะแก่เข่าบ่ต้องผ่านพระก็ได้ พระมีประโยชน์นะฮะลังเทียมิตรภาพอย่างนั้นดู โอ้ยบ่จำเป็นแค่ว่าเราปากธูปขอให้ปากธูปกับจุดเทียนเท่านั้นก็พอแล้วก็กรวดน้ำฝากเมียธรณีเลยที่นะ
เฮ็ดอยู่ไสคะอาจารย์ คันเราบ่ไปวัด
เฮ็ดอยู่ หน้าธาตุก็ได้เฮ็ดอยู่ในวัดก็ได้ แต่การทำไปทำบุญตามประเพณีเราไปไปถวายภัตตาหารให้พระเป็นเรื่องธรรมดาเขามาว่ากัน แต่ว่าเวลาเขาเฮ็ดอยู่หน้าธาตุหน้าหยังเขาไปหาอยู่ใต้ต้นไม้อยู่ไร่อยู่นาโดยคนชาวบ้านก็แล้วแต่ แล้วแต่ เพื่อว่าคนชาวพุทธนี่มีการอิจฉากันเนี่ยไม่เห็นอย่างอยู่บ้าน <laughs> เอาที่ละอาจารย์ว่าโอ้ยจะมันคักโนสุด เจอก็สั่นง่าย บ้านนี้บ้านนี้ก็เรียกว่าหัวเขาน้อยหัวเขาใหญ่แม่นบ่ หัวเขาใหญ่พระก็มักโลภมักโลภดอก กันว่าบุญก่อสร้างเจ้าว่าปิ้งปลาเจ้าว่าเสาว่าปีนบ่ อ่านท้าโยกหัวไปเป็นเข่งจะมาเทไว้แทนที่ของอาจารย์ไม่ใช่อย่างนั้น ของอาจารย์สิมีอ่าพวกโยมประจำอาจารย์สี่ห้าคนเขาสิแนะมึงคนประมาณเท่าไหร่หนึ่งพันเขาสิใส่หนึ่งพันถุงเลย เปลี่ยนปลาย่างกบย่างเป็นยังกระซ้ำของแห้งเขาจะใส่เป็นถุงเป็นถุงเป็นหนึ่งพันชุด เขาสิย่างแจกเลยบ่ หลังจากที่อาจารย์รับอาหารแล้วรับอาหารแล้วเพิ่นอ่านี่ให้แล้วเพิ่นบังให้เรียบร้อยแล้วจะคืนให้โยมจะไม่เก็บไว้เด้แต่วัดส่วนมากเก็บไว้กองเอเล่ เออ จักสิเอาไว้ให้หยัง เพิ่นบ่ให้สะสมแหมเข้าใจบ่ คืนให้โยมเขาไปขนมเหมือนกันอาจารย์ที่ใส่ถุงให้เป็นชุดเป็นชุดของเขาเลยคือจะไม่มีการสกปรกบ่มีการเรียนกินมันออกไปจะเอาเฉพาะที่ฉันเสร็จเพราะฉันเท่านั้นที่เหลือก็คืนให้โยมหมดโยมเขาจะแจ้งดีๆบอกอย่างสะอาดแต่ว่าขันพระ สังเกตมึงเด้อคนจะเป็นเทวดาสะอาดเรียบร้อย สังเกตมึงเด้อ
ที่ฉีกตาย
ถ้าคนจะเปลี่ยนสัตว์เดรัจฉานสกปรกเห็นหมูบ่ <laughs> บ่แม่นละ มันธรรมดาดิอาจารย์มามื้ออื่นเป็นมื้อดีเด้เขาตั้งใจโอ้มื้อวันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นมื้อดีเขาตั้งใจเอาเด้อ เพราะว่ามื้อนั้นเขาก็บ่ได้ต้องเขาบ่ได้เรียนหาบุญ บุญมาหาเฮา บุญมาหาเฮาสมมุติว่าพ่อแม่พี่น้องป้องไปเฮา มื้ออื่นโอ้วันที่ยี่สิบเอ็ดเกิดเข้ามาแม่นบ่เราทำตามประเพณีแม้เราจะมองไม่เห็นแต่ถ้าถามว่า อันเงินน่ะบ่ต้องไปใส่ดอกในในอย่าพาเขาเข้าใจว่า พาเวียนไปให้เพิ่นนั่น อย่าเอาไปใส่บ่มีประโยชน์ เอาไว้ใส่เจ้าของซื้อเนี่ย <laughs> ซื้อทูบซื้อเทียนเข้าใจว่าอันนี้ไปก้อยใส่กองเอเลยอาจารย์ก็เลยว่าเป็นโอกาสดีที่ได้โฮมพี่โฮมน้องในวันบุญก่อสร้าง อ่าเพราะสิได้ อ่าบุญทำบุญร่วมกัน เป็นการทำบุญร่วมกันเด้ตามประเพณีไปเพิ่นเหนียวออกมาอ่าก็เฮามาแจกข้าวแจกน้ำก็ว่าแจกข้าว เนี่ยถ้าบุญแจกข้าวแท้ๆเด้อล่ะบุญก่อสร้าง อันแจกข้าวที่เขาจัดขึ้นมาเนี่ยเขาตั้งขึ้นมา อันนั้นแจกอีหยังบุ <laughs> แจกเราว่าซั่น แจกบาปว่าซั่นแม่นบ่แจกหนี้แจกศีลอาจารย์ว่าน่ะธรรมดาบ่
แจกหนี้แจกสินค่ะ
อืมบัดนี้อาจารย์ว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ให้เฮาตั้งใจเอาเฮ็ดเอาเด้อทำเอาอาจารย์ว่านี่ ในวันหนึ่งข้างหน้า มื้อนี้เฮายังมีโอกาสขึ้นฮอดพ่อฮอดเมียอยู่เด้ยี่สิบสองข้อที่สี่บุญก่อสร้างเขามีโอกาสที่ได้ไปวัดไปว่าไปน้ำเขาน้ำน้ำไปดูแลดวงจิตดวงวิญญาณพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาอยู่เด้ แต่ว่าในเมื่อเราตายบัดนี้ฮอดยุคของเฮา <laughs> อาจารย์ถามว่า มันสิมีอยู่บ่บุญก่อสร้างลูกหลานที่เข้าวัดอยู่บ่ คือเอาที่ล่ะ คือเอาคักๆฉะนั้นแล้วให้เฮาทำทำเอาเองนะที่มีชีวิตอยู่ให้ทำเอาเองทำให้มากๆที่บ่ได้เสียใจเพราะว่าลูกหลานทุกมื้อเขาเป็นข้าราชการหมดแล้ว <laughs> เข้าใจว่าวัดกับว่าเขา <laughs> หันหน้าเขาลงหนังหันหลังให้วัดตายเลยเหมือนเห็นบ่ล่ะบัดนี้ฮอดบุญก่อสร้าง เจ้าคิดว่าเขาสิเขาไปอยากใจเขาเจ้าอยู่บ่ กระทำเกียเขาเกียน้ำที่อานิสงส์นั้นกับที่ได้แก่เราเข้าใจบ่ เขาปักธูปลงเลยที่หกดอกอย่าไปปักดอกเดียวนะ บอกภูมิเจ้าที่บอกเมียธรณีอาจารย์ดวงจิตวิญญาณของผู้นั้นผู้นี้ญาติพี่น้องพี่เจ้าสุปู่ย่าตายายซึ่งมิตรสหายไม่ว่าจะเป็นระบุชื่อนามสกุลก็ได้ยิ่งดีนะ ให้ทำมาฮอดจอดถึงท่านดวงจิตวิญญาณในภพนี้ชาตินี้ให้มารับเด้อลูกเต้าเราหลานร่วมกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลาน ญาติพี่น้องของพ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าตายาย มาให้มาฮอดหมดแล้วเขากับปากถูกลงไป เชิญว่าสั่นให้ว่าเชิญเชิญมารับเอาเด้อมัตตกะพัตมัตตกะอาหารทั้งหลาย เครื่องบูชาทั้งหลายเอามาให้แล้วให้มารับเอาต้องว่าให้มารับเอาเด้อ คันบ่อนุญาตบ่ได้เด้ต้องให้มารับเอาเพราะมารับเอาเขาก็ตีหางตองจากหางนึงเขาก็กวดน้ำใส่หางตองเข้าใจบ่ บัดนี้มาผู้บริเจ้าก็ว่าจะจำอันมากนี่ต้องแกะออกจากของพลาสติกยาก็ต้องจุดให้เพิ่นเข้าใจว่าน้ำก็ต้องต้องเปิดฝาบ่แม่นห่วยธรรมดาคันเราย่านกินบ่เปลี่ยนเอาขันอีเรื่อง <laughs> ธรรมดาบ่วันนี้เปิดว่าวันนี้ก็อย่าไว้ตามหลายความหมายมัน เป็นหยังจะไว้ข้างโคนต้นไม้ใหญ่ข้างโคนข้างต้นไม้ เพราะยังผู้เฒ่าเก่าก็ถือว่าต้นไม้หามีผู้รักษาที่นะมีเจ้ามีจอมพ้นอาจสิมีเจ้าของที่นะก็เลยเอาไปเพิ่งมองหันอาจารย์ว่ากันเฮ็ดน่ะมันดี